สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนยูทูบ Sor phattanachai ครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมวีรศักดิ์เล็ก Sor phattanachai นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูมวยคู่นี้ครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าติดตามมากๆครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เสือดุสิตแล้วก็แอลโอรสครับ แอลโอรสครับ น้ำเงินก็เสือดุสิต จดจดจ้องจ้องกันอยู่นะครับ ดูการออกอาวุธครับแอลโอรสเนี่ยยืนมวยเหมือนพวกคิกบ็อกซิ่งนะครับ ส่วนเสือดุสิตเนี่ยก็มวยไทยได้อยู่นะครับ ยืนการ์ดขวานะครับ การ์ดขวารอถีบนะครับ รอถีบแล้วก็ออกอาวุธครับ รอจังหวะ 2 ส่วนแอลรถเนี่ยพยายามจะดูยืนเป็นมวยหมัดนะครับ ยืนเป็นมวยหมัดครับ แบบสไตล์คิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ นี่ครับ พยายามจะแยบครับ หมัดไปแล้วโอ้โห1-2ครับ หมัดว่ายน้ำครับ เอาไหม คู่นี้จริงๆก่อนหน้านั้นก็ร้องกันไว้นะครับว่าอยากจะเจอกันอยู่แล้วครับ จับสลากมาได้เจอกันก็เห็นทีแล้วโอ้โหแข้งซ้ายครับนี่ครับแข้งซ้ายหมัดซ้าย เสือดุสิตได้ไปก่อนครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายหรือจะโอ้ยเตะขวาล่างสวย ดูแผ่นหลังของแอลรถครับ คู่นี้แอลรถโอ้ยแข้งซ้ายสวยครับนี่ครับดูการเข้าไปวงในครับไม่ต้องไล่แขนหรอกครับเข้าไปอุ้มไว้ไม่ให้ได้ตีกันก็พอครับ มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วนะครับ ดูครับดูการโยกหลอกออกอาวุธครับ ใครจะได้ออกก่อนครับยกที่หนึ่งอาจจะยังไม่เข้มข้นดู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 โอ้ยเข้าไปครับมีแข้งซ้ายนำครับแข้งซ้ายนำแล้วก็ตามไปคว้าคอคว้าคอไม่ได้ตีขยี้ออกมา มาแล้วครับค่อยๆเล่นค่อยๆสู้ค่อยๆดูค่อยๆทำครับนี่แข้งขวาแข้งสุดท้ายครับ ให้เขาขอกันอีกครั้งหนึ่ง แพ้อีกชนะไม่รู้แต่ขอพิเศษ เดี๋ยวไปดูยกที่2ครับแอลรถเด้งตีสวยครับนี่ฮะดูครับรวบขาไล่ขาครับดูน่าจะฝึกมาดีครับ น่าจะเรียนกันมาพอสมควรส่วนเสือดุสิตเพื่อนๆหลายคนในโซเชียลน่าจะพอได้รับทราบรับชมกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาไปต่อยในรายการ Street Fighter ครับ Street Fight นะของไทยครับ ดูครับเป็นเกมวงในตีเข่าซะส่วนใหญ่ครับ โอ้ไม่โอเคครับ ดูกันต่อยก2โอ้แข้งขวาสวยนี่ครับเตะซ้ายคืน รวบวงในไม่ได้ตีครับได้คนละแข้งคนละทีคนละแข้งคนละที กรรมการแยกออกมา ถอยออกไปครับมาดูเกมชิงจังหวะครับคู่นี้ยังไม่ได้หนีกันมากครับยังไม่ได้เห็นตัวชนะนะครับแต่บอกกันตามตรงครับ ยึกยึกยักยักครับดูตรงนี้รูปร่างเนี่ยเสือดุสิตน่าจะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าครับได้ใหญ่เพราะว่าเท่าที่จำมานะครับเสือดุสิตน้ำหนักเยอะกว่า5 กิโลกรัม นี่ไป เล่นมวยใหญ่เมียไม่ด่าครับเสือดุสิตจดจดจ้องจ้อง ใครออกก่อนได้เปรียบครับมวยแบบนี้ ต้องออกและโดนด้วยนะครับ ส่วนแนวรถก่อนจะต้องใช้ความเล็กความพลิ้วนี่นะครับดูครับ เล่นวงในก็โอ้โหพลิกได้ครับเด้งตีขวาสวย แอลรถเด้งตีขวาสวยครับ มาดูครับจะแก้เกมอย่างไรครับ แอลโอรสฝ่ายแดงเสือดุสิตฝ่ายน้ำเงินนี่ครับแข้งซ้ายโอ้ย เตะมาแต่ว่าล้มลงไปแล้วโดนเข่าซ้ายครับ นี่ครับแข้งซ้ายแข้งซ้ายแข้งขวาคืนโอ้พลิ้วเร็วนะเอารถนะใช้ความเร็วครับ มายังไงเอ่ย นี่ครับแข้งขวาออกไปก่อนแล้วก็มีหมัดขวา แข้งซ้ายแล้วก็หมัดซ้าย เด้งตีขวา โอ้โห มาดูครับมาดู ยังไงเอ่ยครับเอายังไงต่อยังไงดีครับคนละดอกคนละที นี่ครับมีหมัดมีแข้งครับโอ้โหเด้งตีครับ ความใหญ่ครับ มาแล้วครับมวยคู่นี้เสือสิทธิ์โดนเอามีกวางเหลียวหลังยันไว้ครับแล้วก็เด้งเด้งซ้ายเด้งซ้ายนั่นไง ผมว่า ตามสายตานะครับมองว่าแอลรุ่นเนี่ยออกอาวุธได้ดีกว่าครับ โอ้ยเตะซ้ายไปครับโอ้นี่มีหมัดโดนครับหน้าหงายไปเหมือนกัน ค่อยๆขยับเข้าหาหมดยกที่2พี่น้องรอชมยกต่อไป ยกที่3ยกสุดท้ายครับมาดูครับยกนี้เร่งมากขึ้นครับ ดูท่าเสือดุสิตจะใช้ความใหญ่ครับเข้าไปป้อมวงในสู้ตี ดูเกมกันไว้ให้ดีๆครับ เข้าวงในสู้ตีขยี้ป้อมครับ แอลรถนี่ก็ยก2นี่ทำมาได้ดีนะครับออกอาวุธก่อนครับใช้แข้งใช้หมัดนะครับมีแข้งแล้วก็มีหมัดตามมีแข้งแล้วก็มีหมัดตามนี่ครับ เสือดุสิตนั้นใช้ความใหญ่ครับยกนี้ก็ไม่ได้เข้าครับรอจังหวะ2เหมือนกันครับทำได้ค่อยทำครับ แข้งซ้ายไปก่อนโดนครับโดนถักๆครับ ถอยนะครับถอยแล้วก็แข้งซ้ายแข้งซ้ายมีขวาคืนมองหน้าเราเอาจังไหนล่ะเอาจังไหนล่ะครับนี่ โยกเอวไปให้เตะแล้วครับไม่กระโดดซูเปอร์แมนพันเล็กๆนะครับ ซูเปอร์แมนน้อยครับ ต่อยกันได้มันแล้วครับทั้งคู่เลยครับ เดี๋ยวไงเดินไปมีแข้งขวาเตะขาแข้งขวาอีกแล้วยกบัง โอ้ยมีขวาเข้าลำตัวครับที่ไว้โอ้ย ลูกนี้ก็ล้มก็เสียเหลี่ยมเสียทรงไปเหมือนกันครับ ต้องมาดูที่กรรมการให้คะแนนด้วยนะครับว่าจะออกมาเป็นอย่างไรออกมาเป็นจังไดครับ หมัดไปหมัดขวานะครับ ตัวเล็กกว่านะครับต้องเดินเข้าหาไปหน่อยครับจังหวะนี้ แข้งขวาไป เสือดุสิตนี่พยายามนะครับ ยังไงเอ่ยยังไงดีโอ้ยหมัดไปหลุยครับหลุยเปื้อนไปหนึ่งเด้งตีขวา แล้วก็เสือดุสิตนี่ก็ไม่ตีแล้วครับอุ้มไว้เฉยๆครับ โอ้ดูรูปร่างใส่กันสิครับ นี่ครับยึกหน้าไปก่อนยึกหน้าแล้วแข้งขวา แข้งขวาสุยครับ โอ้นี่แข้งซ้ายเข้านะครับแข้งซ้ายเข้าลำตัวเด้งตีขวาได้ นี่เด้งตีขวาครับเอารถ แข้งซ้ายไปซ้ายมาซ้ายคืน ได้คนละดอกคนละทีครับโอ้คู่นี้ต้องบอกว่าเบียดเหมือนกันครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานของตัวเองครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยวาจาใดไม่สุภาพนะครับก็ต้องขอโทษขอโพยกันมาไว้เลยนะครับตั้งแต่ช่วงต้นๆครับเพราะว่านี่เป็นยกที่3ครับจะจบยกแล้วนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับที่คอยกดไลค์ช่อง YouTube Sor phattanachai เสมอมานะครับแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นๆนะครับตั้งแต่ผมทำช่องใหม่ๆเลยนะครับผู้ติดตามหลักพันนะครับไม่เอาไม่เอาไม่เอา ยังไม่เลิกนี่ดู ไม่เอาครับไม่เอาครับจะกอดคอจะคืนดีด้วยไม่เอาครับ มาดูครับมาดูผลการตัดสินกรรมการเก็บใบคะแนนใบที่2กรรมการหยิบใบคะแนนใบที่3หันหน้าไปทางน้ำเงิน เสือดุสิตผ่านเข้ารอบไปครับ เจอกับมดเอ็กบางแค นี่มาคุยกันแล้วครับ โอ้โหเจองานใหญ่อีกแล้ว นี่ครับมดเอ็กบางแคอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รอบต่อไปจะเข้าไปเจอกันครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งเสือดุสิตและก็แอลโอรสด้วยครับ